เป็นพื้นที่ป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของจุดคำเดี๋ยวข้ามไปดีกว่าครับ ในเรื่องของการดำเนินงานผมพูดไปบ้างแล้วสไลด์ถัดไปเลยครับว่าผมยกกรณีนี้นะฮะกรณีนี้เนี่ยมีคนถ่ายคลิปนะครับขับจากกรุงเทพเขาขับอยู่บนถนนมิตรภาพก็มองไปที่เขาแถวแถวเขายายเที่ยงอะไรประมาณนั้นลำตะคองเขาก็ส่งรูปมาให้ว่าเนี่ยมันไฟกำลังลุกไหม้นะเขาก็ส่งมาประมาณห้าโมงเย็นนะสมพงษ์เนาะเราก็ลงในห้องศูนย์ปฏิบัติการเลยท่านรองท่านรองผู้ว่าท่านรองสุรพันธ์ก็สั่งการเลย นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เริ่มดับไฟตั้งแต่ช่วงค่ำนะฮะ จนถึงประมาณสามทุ่มครึ่งดับหมดดับเสร็จแล้วที่เหลือก็ให้อบตนั่งคุมไฟจนถึงเช้า นะครับก็ยกตัวอย่างให้ให้ฟังว่าอันนี้ได้ได้ผล นะครับจากมาตรการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมฮะมี ไฟไหม้ตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นรับรองทั้งคืนนะฮะหมดไปหลายร้อยไร่แน่นอนอันนี้น่าจะหมดไปประมาณเจ็ดสิบหรือเปล่า ประมาณเจ็ดสิบไร่ถ้าจำไม่ผิดก็ถือว่าควบคุมได้เร็วนะคือเริ่มดับจริงๆน่าจะประมาณเกือบเกือบจะหกโมงเย็น ดับเสร็จประมาณสามทุ่มครึ่งนะอันนี้ก็ เราก็เห็นว่าถ้ามาตรการเรามีแบบนี้เรามีวอลลุ่มเรามี ท่านผู้บริหารนะท่านผู้ว่าและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ควบคุมอย่างเอาจริงเอาจังมันก็ช่วยนะฮะในเรื่องของพื้นที่ได้นะครับเมื่อช่วงเช้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ประชุมเองเนาะเราก็ต้องเข้าซูมแปดโมงเช้าที่โรงแรมเมื่อเช้า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ยังให้ความสำคัญแม้ว่าท่านท่านกำลังจะไปเป็นอธิบดีกรมพัฒนาการพัฒนาชุมชนท่านก็ยังยังห่วงเรื่องนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรอันนี้ โชว์ให้เห็นนิดนึงว่าเดือนกุมภานะครับช่องขวาสุดเห็นไหมฮะเกินมาตรฐานแทบทุกวันเลยโคราชนะครับนี่นี่นี่เดือนเดียวนะครับ เราเกินมาตรฐานแบบถี่ยิบเลยสื่อมวลชนลงข่าวจนไม่รู้จะลงแบบไหนฮะสื่อมวลชนก็ ก็พยายามช่วยเราเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาสัมภาษณ์สิ่งแวดล้อมเราเนี่ยสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษเรานะเขาก็ต้องการแง่มุมในเชิงวิชาการนะครับสไลด์ถัดไป อันนี้ก็ตัววันเพจที่เราทำก็ไม่เหมือนกันนะที่นี่เราก็พยายามผนวกในเรื่องของข้อมูล จิสด้า นะครับ อันนี้จะส่งให้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกเก้าโมงเช้าแต่ท่านบอกว่าช้าไปแต่ท่านขอปรับเนื่องจากค่าเฉลี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเป็น moving average ใช่ไหมเราจะตกลงกันว่าเก้าโมงเช้านะแต่ท่านบอกมันไม่ทัน <laughs> ท่านขอเป็นเจ็ดโมงเราก็ปรับเป็นเจ็ดโมงนะครับในช่วงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่วอลลุ่มการประชุมแปดโมงให้ทันนะครับโอเคครับ ผมก็คิดว่าอันนี้เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่จะให้เห็นในเรื่องของการ implement แต่ในเรื่องของวิจัยและนวัตกรรมยังมีความต้องการที่อยากจะให้ท่านผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆนะได้มาได้มาได้มาเห็นการทำงานของเราเพื่อจะมาเสริมสมรรถนะในการที่จะควบคุมในเรื่องการเผาในที่โล่งให้มากกว่านี้ครับขอบคุณครับ